ป๊าคะมาคะ เลิกมองพี่เปรมได้แล้วค่ะพี่เปรมทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
<laughs> คือ ขอโทษจ้ะคือพอมันมาเจอกันข้างนอกเงี้ย ป๊าก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ทำตัวสบายๆเถอะค่ะ
<laughs> จ้ะจ้ะ
จริงค่ะ สบายสบายนะคะป๊า สบายสบายนะคะมาค่ะ
จ้าถ้าอย่างนั้นก็เข้าเรื่องเลยดีไหมคะ
เข้าเรื่องอะไรคะ
ป๊าเริ่มก่อนนะ
จ้ะ
คือหนูเปรมคือ ป๊าฝากแพทด้วยนะ
<laughs> มาก็ฝากแพทด้วยคนจ้ะถ้าลูกสาวของม้าดื้อม้าอนุญาตให้ตีได้เลยนะ
ป๊าก็อนุญาต
ถ้าอย่างนั้น เปรมไม่เกรงใจแล้วนะคะ
<laughs> ดีจ้ะ
ไงทุกคนมารุมแพทคนเดียวเนี่ย
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารุม
แต่เขาเรียกว่า
รักจ้า
รักจ้า
<laughs> นี่ มาจะบอกให้ฟังนะหนูเปรมมาที่บ้านนี้ได้ตลอด บ้านนี้ยินดีต้อนรับตลอดเวลาเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้เลย
มาได้ตลอดเลยจ้ะ
นะ
นี่แพทบอกมาว่าพี่เปรมชอบทานอะไรมาก็จัดให้พี่เปรมทุกอย่างเลย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มายังเข้าครัวทำเองอีกด้วยนะ
ขอบคุณนะคะคุณนนทการ
เลิกเรียกชื่อแล้วก็เรียกเหมือนที่แพทเรียกได้แล้วล่ะ
ใช่ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไง
ค่ะป๊าค่ะหมา
มันต้องอย่างนี้ชื่นใจฟังแล้วเนี่ยฮะ <laughs> อ้าวมาแพท
จัดไปครับป๊า
ดู
พี่เปรมอยากทานอะไรคะ
อะไรก็ได้เลยค่ะน่ากินทุกอย่างเลย
แพทอิ่มมากเลยอะ
โอ้
เหมือนท้องแพทจะแตก
แง่ล่ะคนเดียวซัดไป2จานใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
นั่นสิ
ก็หมาทำอร่อยนี่คะ
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ไม่เชื่อถามพี่เปรมได้เลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แพทเห็นพี่เปรมทานเยอะขนาดนี้
จริงค่ะม้า อาหารที่ม้าทำอ่ะอร่อยจริงๆนะคะเฟรมอิ่มมากเลยค่ะ
ป๊า จับตัวม้าทีสิ
จับทำไมอ่ะ
ก็ตัวม้าจะลอยอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยจะไปลอยยังไงเลยจะมาฮะ
ป๊านี่ต่อไปไม่ทำอะไรให้ทานแล้วนะ
โธ่อุ้ยตายตัวจะลอยจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวจะจับไปก่อนนี่จริงๆลูกจะลอยแล้ว
ตายที่สุดเลย
อร่อยจังเลยอร่อยจริง
ไม่ต้องเลยไป แพทไปช่วยแม่แพ็คอาหารให้หนูเปรมเอากลับบ้านดีกว่าไป
ได้ค่ะ ไปค่ะ ขอไปหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ
หนูเปรม อิ่มจริงๆนะเนี่ยเนาะ
จริงค่ะป๊า
ป๊าว่าเราไปเดินเล่นย่อยอาหารดีกว่าไหม
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณเปรมเรื่องอะไรเหรอคะ
ขอบคุณที่รับรักลูกสาวป๊าไง <laughs> นี่ หนูเปรมอ่ะเห็นแพทร่าเริงสดใสแบบนี้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ป๊าอยากจะเล่าให้ฟังหนูจะได้เข้าใจแพทมากขึ้น และในอนาคตน่ะ เผื่อว่าจะได้อภัยกันได้
ค่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะ แพทเป็นเด็กที่ขี้กลัวไปทุกอย่างเลยไม่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองใจอ่อนใครมาพูดอะไรขออะไรก็ให้เขาไปหมดทุกอย่าง แถมยังโดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำเลย ป๊าเครียดมาก ถึงขนาดต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ และตั้งแต่นั้นมานะ ทั้งป๊าและม้า ก็ช่วยกันดูแลแพทอย่างดี จนในที่สุด เด็กสาวที่อ่อนต่อโลก ก็กลายมาเป็นสาวสวยที่เข้มแข็งอย่างที่หนูเห็นทุกวันนี้ไง นี่รู้ไหม วันแรกนะ ที่แพทมาบอกป๊าว่าชอบหนูมากๆเนี่ย <laughs> ป๊านี่เตรียมใจไว้แล้วว่าป๊าต้องซับน้ำตาให้ลูกสาวป๊าแน่ๆ <laughs> แต่พอมาวันนี้ ป๊าดีใจจริงๆแพทเลือกคนไม่ผิด ป๊าว่าหนูเป็นคนดี และป๊าก็เชื่อด้วยนะ ว่าหนูทั้งสองคนน่ะจะไปด้วยกันได้ดี และรักกันมากด้วย ขอบคุณอีกครั้งนะที่รักลูกสาวป๊า
เปรมสิคะที่ต้องขอบคุณป๊า เพราะป๊ากับม้าดูแลแพทมาเป็นอย่างดี ก็เลยทำให้เปรมรักแพทยังไงล่ะคะ
อย่าทำให้หมอเปรมเสียใจนะแพท
นี่ม้าเห็นแพทเป็นคนยังไงเนี่ย แพทรักเดียวใจเดียวนะคะ
จ้าเชื่อก็ได้
แพทพูดจริงนะม้า ตอนนี้แพทมีความสุขมากเลย
ม้าเห็นแล้วแหละ
แต่พอสุขมากๆอะแพทก็เริ่มกลัวนะม้า กลัวว่าถ้าวันหนึ่งแพทไม่มีพี่เปรมอะแพทจะทำยังไง แพทนึกภาพตัวเองที่ไม่มีพี่เปรมไม่ออกเลยอะม้า
ถ้านึกไม่ออกแล้วจะไปนึกถึงมันทำไมล่ะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็สุขกับมันให้เต็มที่ไปเลยลูกสาว
ค่ะ
มาดีใจนะที่แพทมีความรักที่ดี
ก็เป็นเพราะว่าป๊ากับม้าเป็นความรักดีๆให้แพทเห็นไงคะ แล้วก็ยอมรับตัวตนที่แพทเป็น แพทรักม้านะ
มาก็รักแพทนะรักมากเลย
แทนแทนแทน นี่คือห้องนอนของแพทเองค่ะ
เออ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแพทจะแต่งห้องได้แบบ
แบบอะไรคะ
ก็แพทดูสวยเฉียว แต่ห้องนอนอย่างกับเจ้าหญิง
ส่วนใหญ่แพทนอนคอนโดอะก็เลยขี้เกียจตกแต่งใหม่
สาวช่างฝันเหรอเราอะ ใครจะเชื่อ ว่านางร้ายสุดสวย จะยังอยากอยู่ในโลกของเจ้าหญิง แพท จะทำอะไร นี่ที่บ้านนะ
แพทอยากให้พี่เปรมเป็นเจ้าหญิงในโลกของแพทอะ
แล้วแพทเป็นเจ้าชายหรือไง
ไม่ใช่ แพทเป็นเจ้าหญิงที่ได้ครองรักกับเจ้าหญิงเปรมสินี
เดี๋ยวนี้ปากหวานใหญ่แล้วนะ
ปากหวานแค่กับพี่เปรมคนเดียวเท่านั้นแหละ เจ้าหญิงของแพท
So this is love, so this is love ก็เพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นยังไง So this is love, so this is love
และต่อไปนี้
เพราะเธอคน
เจ้าหญิงแพท จะปกป้องเจ้าหญิงเปรมสินีจากทุกอย่างเอง
Love, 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 love. So this is love. ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งรู้สึกตัวว่ารักเธอเท่าไร เพิ่งได้เข้าใจที่ใครใครเคยบอกไว้เป็นอย่างนี้ ทุกๆอ้อมกอดยิ่งทำให้ฉันได้รู้ว่ารักที่
รักนะคะ
มี ต้องเป็นเธอเพียงเท่านั้น
เจ้าหญิงของพี่
เราจะพูดกับลูกยังไงดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะวันนี้ทั้งพูดทั้งดุไอ้เปรมยังไม่เชื่อเราเลย
ผมว่าถ้าลูกได้คบกับผู้ชายนะ ลูกน่าจะหายจากอาการแปลกๆนี้
แล้วใครคือผู้ชายคนนั้นล่ะคะ
ผมว่าผมจะลองให้ลูกคบกับลูกชายเพื่อนผมดู ตากฤษเพิ่งจบด็อกเตอร์กลับมา
คนที่เป็นอาจารย์คนนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ ตากฤษกับยายเปรมไม่รู้จักกันอยู่ก่อนแล้ว คุณเรียกให้ลูกกลับมาที่บ้านเลยครับ
แต่ฉันกลัวว่าลูกจะ
คุณเลี้ยงลูกมากับมือคุณรู้ไม่ใช่เหรอว่าต้องพูดยังไงไม่ให้ยายเปรมปฏิเสธ ผมไม่ยอมให้ชีวิตลูกต้องมาด่างพร้อยเพราะเรื่องบ้าๆอย่างนี้หรอกนะ ยังไงผู้หญิงก็ต้องคู่กับผู้ชายเท่านั้น
ส่งพี่แค่ตรงนี้ก็พอแล้วค่ะ
ไม่ค่ะ
จะทำอะไรคะ
เราจะจับมือกันเดินเข้าไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้หมดแล้วว่าเราเป็นอะไรกัน เราจับมือเดินเข้าไปด้วยกันนะคะ นะคะพี่เปรม
น่ารักอะแก เนาะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง แต่ ไปทำงานได้แล้วค่ะ
ไปก็ได้ค่ะ
แต่ ไม่เอา
ทำไมล่ะคะ ถ้าไม่ทำอ่ะ แพทไม่กลับนะ เร็วๆ พี่เปรมของแพท
อืม
เย็นนี้แพทมารับนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
ไปแล้วนะ
ตั้งใจทำงานนะ
ให้อยู่ปะ
ไปทำงานค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
เจอกัน
ไปจริงๆแล้วนะ
อืม
อย่าคิดถึงกันนะ
ค่ะคุณแม่
สักครู่นะคะ
วันนี้ไม่ต้องมารับพี่นะคะ พี่มีธุระกับที่บ้านค่ะ